ว่าด้วยมิจฉาทิฏฐิสิบ คำว่าพึงละเว้นสหายชั่วอธิบายว่าที่เรียกว่าสหายชั่วคือ สหายผู้ประกอบด้วยมิจฉาทิฏฐิสิบคือ หนึ่ง ทานที่ให้แล้วไม่มีผล สอง การบูชาไม่มีผล สาม การบวงสรวงไม่มีผล สี่ กรรมที่ทำไว้ดีและทำไม่ดีไม่มี ห้า โลกนี้ไม่มี หก โลกหน้าไม่มี เจ็ด มารดาไม่มี แปด บิดาไม่มี เก้า สัตว์ที่เป็นโอปปาติกะไม่มี สิบ สมณพราหมณ์ที่ดำเนินตนชอบ ปฏิบัติชอบผู้ทำให้แจ้งโลกนี้และโลกหน้าด้วยตนเองแล้วประกาศให้ผู้อื่นทราบไม่มี นี้ชื่อว่าสหายชั่ว คำว่าพึงเว้นสหายชั่วได้แก่พึงละคือพึงละเว้นสหายชั่ว รวมความว่าพึงละเว้นสหายชั่ว คำว่าผู้ไม่เห็นประโยชน์ ผู้ตั้งมั่นอยู่ในธรรมที่ผิด อธิบายว่าที่เรียกว่าผู้ไม่เห็นประโยชน์ คือสหายผู้ประกอบด้วยมิจฉาทิฏฐิสิบ คือหนึ่งทานที่ให้แล้วไม่มีผล สอง การบูชาไม่มีผล สิบ ผู้ทำให้แจ้งในโลกนี้และโลกหน้าด้วยตนเองแล้วประกาศให้ สิบ ผู้ทำให้แจ้งในโลกนี้และโลกหน้าด้วยตนเองแล้วประกาศให้ผู้อื่นทราบไม่มี นี้ชื่อว่าผู้ไม่เห็นประโยชน์ คำว่าผู้ตั้งมั่นอยู่ในธรรมที่ผิด อธิบายว่าผู้ตั้งมั่นอยู่ในกายกรรมที่ผิด ตั้งมั่นอยู่ในวจีกรรมที่ผิด ตั้งมั่นอยู่ในมโนกรรมที่ผิด ในปาณาติบาต ในอทินนาทาน ในกาเมสุมิจฉาจาร ในมุสาวาท ในปิสุนาวาจา ในผรุสวาจา ในสัมผัปปราปะ ในอภิชฌา ในพยาบาท ในมิจฉาทิฏฐิ ในสังขาร ในกามคุณห้า ในนิวรณ์ห้า คือตั้งอยู่ด้วยดี ข้อง ติด ติดแน่น ติดใจ น้อมใจไปในนิวรณ์ รวมความว่าผู้ไม่เห็นประโยชน์ผู้ตั้งมั่นอยู่ในธรรมที่ผิด คำว่าผู้ขวนขวายในคำว่าไม่พึงคบคนผู้ขวนขวายและผู้ประมาทด้วยตนเอง อธิบายว่าบุคคลใดแสวงหา ค้นหาเสาะหากามประพฤติผิดในกามนั้น มากในกามนั้น หนักในกามนั้นเอนไปในกามนั้นโอนไปในกามนั้น โน้มไปในกามนั้น น้อมใจไปในกามนั้น มีกามนั้นเป็นใหญ่ บุคคลนั้นชื่อว่าเป็นผู้ขวนขวายในกาม บุคคลใดแสวงหารูปด้วยอำนาจตัณหา แสวงหาเสียงด้วยอำนาจตัณหา แสวงหากลิ่นรสโผฏฐัพพะด้วยอำนาจตัณหา ประพฤติในกามคุณนั้นมากในกามคุณนั้น หนักในกามคุณนั้น เอนไปในกามคุณนั้น โอนไปในกามคุณนั้น โน้มไปในกามคุณนั้น น้อมใจไปในกามคุณนั้น มีกามคุณนั้นเป็นใหญ่ บุคคลนั้นชื่อว่าเป็นผู้ขวนขวายในกาม บุคคลใดได้รูปด้วยอำนาจตัณหาได้เสียงกลิ่น รสโผฏฐัพพะด้วยอำนาจตัณหาประพฤติในกามคุณนั้น มากในกามคุณนั้น หนักในกามคุณนั้น เอนไปในกามคุณนั้น โอนไปในกามคุณนั้น โน้มไปในกามคุณนั้น น้อมใจไปในกามคุณนั้น มีกามคุณนั้นเป็นใหญ่ บุคคลนั้นชื่อว่าเป็นผู้ขวนขวายในกาม บุคคลใดบริโภครูปด้วยอำนาจตัณหาบริโภคเสียงกลิ่น โผฏฐัพพะด้วยอำนาจตัณหา ประพฤติในกามคุณนั้น มากในกามคุณนั้น หนักในกามคุณนั้นเอนไปในกามคุณนั้น โอนไปในกามคุณนั้น โน้มไปในกามคุณนั้น น้อมใจไปในกามคุณนั้น มีกามคุณนั้นเป็นใหญ่ บุคคลนั้นชื่อว่าเป็นผู้ขวนขวายในกาม ผู้ก่อการทะเลาะชื่อว่าเป็นผู้ขวนขวายในการทะเลาะ ผู้ทำงานชื่อว่าเป็นผู้ขวนขวายในงาน ผู้เที่ยวไปในโคจรชื่อว่าเป็นผู้ขวนขวายในโคจร ผู้มีปกติเพ่งก็ชื่อว่าผู้ขวนขวายในฌานฉันใด บุคคลใดแสวงหาค้นหาเสาะหากามประพฤติในกามคุณนั้น มากในกามคุณนั้น หนักในกามคุณนั้น เอนไปในกามคุณนั้น โอนไปในกามคุณนั้น โน้มไปในกามคุณนั้น น้อมใจไปในกามคุณนั้น มีกามคุณนั้นเป็นใหญ่ บุคคลนั้นชื่อว่าเป็นผู้ขวนขวายในกาม บุคคลใดแสวงหารูปด้วยอำนาจตัณหา บุคคลใดได้รูปด้วยอำนาจตัณหาบุคคลใดบริโภครูปด้วยอำนาจตัณหา เสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะด้วยอำนาจตัณหา ประพฤติในอำนาจตัณหา กามคุณนั้นมากในกามคุณนั้นหนักในกามคุณนั้น เอนไปในกามคุณนั้น โอนไปในกามคุณนั้น โน้มไปในกามคุณนั้น คำว่าประมาท อธิบายว่า ควรกล่าวเรื่องความประมาท ความปล่อยจิตไป การเพิ่มพูนการปล่อยจิตไปในกายทุจริต วจีทุจริต มโนทุจริต หรือในกามคุณห้า การทำโดยไม่เคารพ การทำไม่ให้ติดต่อ การทำที่ไม่มั่นคง ความประพฤติย่อหย่อน ความทอดทิ้งฉันทะ การทอดทิ้งธุระ ความไม่เสพ ความไม่เจริญ ความไม่ทำให้มาก ความตั้งใจไม่จริง ความไม่หมั่นประกอบ ความประมาทในการเจริญกุศลธรรมทั้งหลาย ความประมาทกิริยาที่ประมาท ภาวะที่ประมาท มีลักษณะเช่นว่านี้ นี้เรียกว่าความประมาท คำว่าไม่พึงคบคนผู้ขวนขวายและผู้ประมาทด้วยตนเอง อธิบายว่า ไม่พึงคบคนผู้ขวนขวายและไม่พึงคบคนผู้ประมาทด้วยตนเอง ได้แก่ ไม่พึงคบไม่พึงเสพเป็นนิจ ไม่พึงซ่องเสพ ไม่ควรเสพรอบไม่พึงประพฤติโดยเอื้อเฟื้อ ไม่พึงประพฤติเอื้อเฟื้อโดยชอบ ไม่พึงสมาทานประพฤติด้วยตนเอง รวมความว่าไม่พึงคบคนผู้ขวนขวาย และผู้ประมาทด้วยตนเอง พึงประพฤติอยู่แต่ผู้เดียว เหมือนนอแรด ด้วยเหตุนั้นพระปัจเจกพุทธเจ้านั้นจึงกล่าวว่า บุคคลพึงละเว้นสหายชั่ว ผู้ไม่เห็นประโยชน์ ผู้ตั้งมั่นอยู่ในธรรมที่ผิด ไม่พึงคบคนผู้ขวนขวายและผู้ประมาทด้วยตนเอง พึงประพฤติอยู่ผู้เดียวเหมือนนอแรด หนึ่งร้อยสี่สิบสี่พระปัจเจกพุทธเจ้ากล่าวว่า บุคคลพึงคบมิตรผู้เป็นพหูสูตร ทรงธรรม ผู้ยิ่งใหญ่ มีปฏิภาณผู้รู้จักประโยชน์แล้ว พึงกำจัดความสงสัย พึงประพฤติอยู่ผู้เดียว เหมือนนอแรด คำว่าผู้เป็นพหูสูตรในคำว่าพึงคบ ผู้เป็นพหูสูตรทรงธรรมอธิบายว่าเป็นพหูสูตร ผู้ได้ยินได้ฟังมาก ทรงจำสิ่งที่เล่าเรียนมาแล้ว สั่งสมสิ่งที่ เล่าเรียนมาแล้วไว้ได้ คือธรรมเหล่าใด ที่มีความงามในเบื้องต้น มีความงามในท่ามกลาง มีความงามในที่สุด ประกาศพรหมจรรย์ พร้อมทั้งอรรถะและพยัญชนะ บริสุทธิ์บริบูรณ์ครบถ้วน ธรรมเห็นปานนั้นเป็นธรรมที่เขาเล่าเรียนมามาก ทรงจำไว้ได้ คล่องปากขึ้นใจ แทงตลอดชัดเจนตามทฤษฎี คำว่าทรงธรรมได้แก่ ทรงธรรมคือสุตตะ เคยยะ เวยากรณะ คาถา อุทาน อิติวุตกะ ชาตกะ อัมภูตธรรม เวทละ คำว่าพึงคบผู้เป็นพหูสูตร ทรงธรรม อธิบายว่าพึงคบ คือพึงคบหา เสพ เสพเป็นนิจ พึงซ่องเสพ เสพพระมิตรผู้เป็นพหูสูตร และผู้ทรงธรรม รวมความว่าพึงคบ ผู้เป็นพหูสูตร ทรงธรรม คำว่ามิตร ผู้ยิ่งใหญ่ มีปฏิภาณอธิบายว่า มิตรผู้ยิ่งใหญ่ด้วยศีล สมาธิ ปัญญา วิมุตติ วิมุตติญาณทัศนะ